อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ <sighs> กูไม่ได้เพิ่งตื่นนะแต่ว่าประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งคุยงานกับพี่หนุ่มไปยาวๆนะมันมีเรื่องนะโปรเจกต์ที่ต้องทำกับพี่หนุ่มแล้วก็มันมีคุยเยอะแยะมากมายป่าปังนะได้เปื่อยยาวยันไปถึงเรื่องเครื่องซักผ้านั่นแหละนะนี่จริงๆมีอีกปัญหานึงเข้ามาด้วยไอ้ดามถามมาแต่ว่ากูแบบเดี๋ยวกูขอกลับไปห้องกูก่อนนะเพราะว่าตอนนี้กูไม่ได้อยู่ห้องเดี๋ยวอยู่ห้องน่าจะได้เริ่มทำงานแบบเต็มสูบ 100% นะประมาณนั้นแต่ว่าเริ่มทำงานเต็มสูบ 100% ก็วันนี้ก็วันศุกร์ซะแล้ว <laughs> วันศุกร์ซะแล้ววันเสาร์ก็ต้องพักผ่อนละสินะมันก็ต้องสบายซะหน่อยละสินะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงพวกนี้แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเสพติดความสบายมากเลยรู้สึกว่าแบบชอบอะชอบที่ไฟห้องตัวเองมันเป็นอย่างนั้นนะอะไรอย่างนั้นนะโอ้โหฟีลดีแบบ ถูกใจถูกใจแต่ว่าเดี๋ยววันนี้แผนของเราก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นวัน <laughs> จริงๆมันเริ่มต้นวันไปแล้วนะกูจะพูดเริ่มต้นวันทำไมบ่อยๆก็ไม่รู้สวัสดีจ้ะครับอะไรบ่อยๆก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินกาแฟก็คือประชุมเช้าเสร็จก็ไปกินกาแฟกันจริงๆอยากจะประชุมเช้าเสร็จแล้วออกไปกินเลยแต่ว่าติดคุยงานนะประมาณนั้นกินกาแฟเสร็จก็เข้าไปนั่งทำงานที่ห้องกูยาวๆก็แล้วก็คิดอยู่ว่าจะนอนนี่ไหมจะกลับมานอนนี่ไหมหรือว่าจะนอนที่นู่นเพราะว่าถ้านอนที่นู่นก็พรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยนะมันก็สบายๆนะแล้วก็ไม่มีความคิดว่าอยากจะออกไปขับรถ <laughs> ขี้เกียจมาก ไม่มีความคิดอะไรเลยอยากจะแบบนั่งอยู่เฉยๆเว้ยดูฟ้าดูทะเลดูทีวีดูเป็นต่อดูนู่นดูนี่แบบอยากใช้ชีวิตเป็นคนแก่มึงกูไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำงานเยอะแล้วมันเหนื่อยหรือเปล่าหรือว่ามันแค่ขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ขี้เกียจก็ดูเป็นเหตุผลใหญ่สำคัญที่จะทำให้กูไม่ทำงานเลยได้แล้วนะหมายถึงแบบ <laughs> ไม่ทำงานเสริมนะแต่ว่าพวกมันก็ยังโอเคอยู่อะประมาณนั้นแล้วกันนะยังไงก็ <sighs> เริ่มต้นมาเป็นอย่างงี้สู้ๆนะพวกมึงใครทำงานนะเดี๋ยวกูจะไปนั่งพักก่อนชิวๆแต่กว่าพวกมึงจะได้ดูก็วันเสาร์แล้วใช่ไหมล่ะมึงก็ต้องได้หยุดกันสิใช่ไหมพักผ่อนนะนอนกันให้แบบเตียงมันแบบพอร้อนแล้วลุกไปทำอะไรวะเฮ้ออย่างเงี้ย <laughs> ไปเริ่มต้นวันอรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ จากเมื่อเช้าที่ไปกินกาแฟออกจากห้องเพลินนะก็กูติดฝนอยู่ <laughs> คือแบบขับไปถึงตรง LOC อ่ะพอนั่งกินกาแฟกันไปสักพักนึงฝนแม่งตกหนักมากตกแบบหนักจัดๆอ่ะจนกูแบบเที่ยวันนี้กูจะได้ไปแบบกลับมาทำงานไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ตกอยู่สักพักจนมันแบบมันหยุดประมาณบ่ายหน่อยๆแล้วกูก็เลยอ่ะขับออกมามานั่งทำงานนะแล้วก็นั่งทำงานจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยตอนนี้ 4 โมงเย็นละแล้วก็เคว้งเพราะว่างานไม่เสือกเสร็จ เสร็จแบบเสร็จ2โปรเจกต์เลยด้วยอ่ะคือแบบไอโปรเจกต์ที่ต้องทำซึ่งคือจริงๆโปรเจกต์ที่ต้องทำเนี่ยมันเกี่ยวพันกับหลายๆโปรเจกต์เว้ยมันเหมือนเป็นโหมดเป็น feature ที่ทุกๆโปรเจกต์จะต้องมีซึ่งเป็นการ POC แล้วก็ลองทดลองแบบว่าโปรเจกต์นี้ work ไหมกับแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วกูลองทำแบบในหลายๆอันก็แบบอาชิบหายแหละมัน work แล้วมันเสร็จอ่ะ <laughs> แล้วกูก็แบบเคว้งแล้วก็ตอนนี้แม่งง่วงหน่อยๆแบบเพราะว่ามันร้อนใช่ไหมพอร้อนเปิดแอร์แล้วเปิดไฟเหลืองเปิดไฟเหลืองแล้วก็แบบปิดไฟให้มืดโอ้ยง่วงแล้วแต่ว่ากูไม่อยากนอนตอนนี้เลยถ้ากูนอนตอนนี้มันจะเอฟเฟกต์กับตอนกลางคืนแน่ๆแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่กูขับกลับมาเนื่องจากฝนมันตกคล้อยๆนะเฮียเขาเรียกว่าอะไรตกปล่อยๆอะตกนิดหน่อยตอนที่กลับมาจาก LOC อะแล้วช่วงเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานมั้งกูไม่แน่ใจกูบอกว่ามึงไปน่าจะยังไม่ได้บอกก็คือช่วงนี้กูขับรถไม่ค่อยเปิดเพลงเท่าไหร่เพราะกูรู้สึกว่าเสียงในหัวกูอะมันดังกว่าเพลงใช่ป่ะแล้วพอเปิดเพลงมามันก็จะรำคาญกันแต่เมื่อวานเว้ยมึงคือรู้สึกดีวืบขึ้นมาเลยเพราะว่าไปเจออัลบั้มหนึ่งจริงๆมันก็นานแล้วนะกูเคยฟังมาเมื่อนานแล้วมันคืออัลบั้มนี้ ของ cigarettes after sex แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจังเลยมันเหมาะมากๆเลยคือมันเป็นคือเขาร้องแบบว่าเสียงแบบหลบๆแห้งๆแล้วมันก็แบบเบาๆเปิดเพลงเบาๆคอไปด้วยได้แล้วกูก็รู้สึกว่า enjoy ไปกับสายฝนอะไรเงี้ยตอนที่ฝนมันโปรยๆลงมาตอนที่ขับกลับมานะกูรู้สึกแบบเพลงนี้แบบไม่ใช่แค่เพลงนี้นะอัลบั้มนี้เลยแม่งเหมาะกับการฟังหน้าฝนมากเลยแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าซึมเหงามันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะแต่ถ้าใครแบบมีความสุขกับฝนแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้เพลงที่มันคอกูว่าอัลบั้มนี้มันสุดยอดเลยคือไหนๆก็ไหนๆแล้วถือว่ารีวิวอัลบั้มนี้อัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มที่กูฟังจบแล้วกูฟังอีกเว้ยคือแบบฟังมากกว่าแบบ 4-5 รอบแล้วใน2วันเนี้ยซึ่งคือเพราะว่ากูฟังตอนที่ขับรถอะเนาะแล้วก็วนทั้งอัลบั้มไปเรื่อยๆมันแบบมันมีอยู่เพลง 2-3 เพลงที่กูชอบในอัลบั้มนี้ก็คือ K จุดแล้วก็อีกเพลงนึง Apocalypse แล้วก็เพลงสุดท้ายนี่ Young and Dumb มั้งชอบรู้สึกว่ามันแบบฟังไปเรื่อยๆจริงๆแล้วมันดูเป็นเหมือนแบบดนตรีมันดูไม่ต่างกันเลยเว้ยในทั้งหมดในอัลบั้มเนี่ยกลองก็ดูตีเหมือนเดิมกีตาร์ดูเล่นเหมือนเดิม sound เดิมแต่ว่า mood มันเปลี่ยนนิดนึงซึ่งพอแบบเราชอบเพลงมวลทั้งก้อนแล้วอะถ้าเพลงมันเปลี่ยนแค่ 20% กูก็ยังคงชอบอยู่แล้วแม่งกลายเป็นว่าเอ๊ะหรือฉันจะซื้อแผ่นนี้ดี <laughs> แต่คือมันดูเหมาะกับการที่แบบฝนตกเปิดแผ่นฟังเพลงแล้วก็นั่ง enjoy ไปเรื่อยๆมึงมันดูดีมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวรอไว้ก่อนจดเก็บไว้ก่อนแต่ว่าชอบอัลบั้มนี้มากเลยก็อยากมาแชร์นะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไม่รู้จะกลับห้องเพลินเลยไปว่ายน้ำแช่น้ำดีไหมหรือว่านอนเล่นอยู่นี่หรือทำอะไรก็เดี๋ยวว่ากันรอติดตามครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะสรุปข้าวเย็นกูกินที่ห้องกูนะกินเป็นต้มมาม่าไปเรียบร้อยแล้วก็นั่งดูเป็นตรงเป็นต่ออะไรสักพักหนึ่งนะแล้วก็คิดถึงเพลินก็เลยมาที่นี่สรุปก็คือไม่ได้นอนที่นู่นแล้วก็มานอนห้องนี้กับเพลินนะกอดเพลินนิดๆหน่อยๆแล้วก็นั่งดู YouTube เลยเรื่อยเปื่อยยาวจนเพลินไปนอนแล้วเพลินก็หลับยาวเลยเนี่ยจนเนี่ยประมาณเกือบเที่ยงคืนหรือเที่ยงคืนกว่าแล้วเนี่ยเพลินเพิ่งจะตื่นขึ้นมานะแต่ว่าก็นั่นแหละครับกูยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็เลยมา bye bye กันเท่านี้ก็ฝากบทเพลงและอัลบั้มของ Cigarettes After Sex ที่วันนี้กูชอบมากเลย แล้วกูก็พยายามหาชื่ออัลบั้มให้พวกมึงเว้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันชื่ออัลบั้มเดียวกับชื่อศิลปินเลยก็คือ Cigarettes After Sex นะ ก็นี่อันนี้ขึ้นให้อีกทีนึงยอดเยี่ยม โอ้ช่วงนี้มันฟังบ่อยมาก เมื่อกี้ขับรถกลับมายังฟังอยู่เลยแบบมันก็จะมีเพลง คือพอฟังวนหลายรอบไปมันก็จะมีแบบ ตอนนี้ไปทัดกับเพลงนี้ ตอนนี้ไปทัดกับเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย แบบวันนี้ก็ไปทัดกับ Sweet อีกเพลงนึงอย่างเงี้ย Sweet กับ Turi อย่างเงี้ย โอ้โห โอ้ยดีจำเลย ยังไงก็ลองไปฟังกันดูแล้วกันนะ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำตัดคลิป เจอกันพรุ่งนี้วันพักผ่อนของฉันนะครับ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ด้วย มีความสุขมากๆนะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้ะครับ